รีวิวเถียงน้อยครับ ต่อกันสาดด้านหน้าแล้วนะครับ ทางหลังนี่เฮ็ดจากไม้ไผ่นะครับ มีไผ่หวานไผ่ตรงนะครับ ไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุ่งโอ้ลายไม้ไผ่ครับรวมกัน ทางหลังนี่ทำจากไม้ไผ่ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับหรือว่าเพิงหมาแงน พื้นก็จากไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับ